นี่ครับคุณชาติ
เชิญ
สวัสดีค่ะคุณชาติ
อ้าวคุณน้อยนี่เอง เงินเดือนคงออกแล้วสินะ เดือนเนี้ย ผมเพิ่มเงินเดือนพิเศษให้คุณด้วยนะ
คือ ฉันมาหาคุณชาติก็เพราะว่า เดือนนี้ฉันได้เงินเดือนแค่ครึ่งเดียวเองค่ะ
นี่มันหมายความว่าไงไนท์
เออ คืออย่างนี้นะครับ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ออยเขาทำงานพลาดบ่อยมาก แล้วที่สำคัญ บริษัทของเราเนี่ยพลาดไปตั้งหลายโปรเจกต์เลยนะครับ มันก็สมควรแล้วนี่ ที่ออยเขาต้องถูกหักเงินเดือน จริงไหมออย
เออ ค่ะ คุณนายพูดถูกค่ะ งั้น ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
อืม
ผมเป็นญาติของคุณชาติ ถ้าเกิดว่าคุณยังอยากทำงานอยู่ที่นี่ต่อแล้วก็ หัดหุบปากของคุณซะบ้าง
ผมมีงานด่วน จะให้พวกคุณสองคนทำ นี่ เป็นโปรเจกต์ทั้งหมดของปีนี้ พวกคุณสองคน ไปจัดแจงให้ผมหน่อยนะ ถ้างานนี้เสร็จ ผมจะอัพค่าแรงพวกคุณ คนละสามเท่า
ครับ
ค่ะ
เอามานี่ แล้วอย่าเสอะมาแย่งงานของผม
เออ
คุณเอางานนี้ไปทำเถอะ ผมไม่ว่าง ผมจะพาแฟนของผมไปกินข้าว
แต่ คุณชาติให้เราทำงานนี้ด้วยกันไม่ใช่เหรอคะ
อย่าพูดมาก ถ้าคุณไม่ทำ พรุ่งนี้ผมจะบอกให้คุณชาติ ไล่คุณออก คุณอย่าลืมนะ ว่าผมกับคุณชาติ เราเป็นญาติกัน
โอ้ย งานเยอะขนาดเนี้ยจะทำไหวไหมนะเรา
ให้ผมช่วยทำไหม
เออ ขอโทษนะคะคุณชาติ มันเป็นความผิดของฉันเองค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด แล้ว นี่ไนท์หายไปไหน ผมบอกให้เขาช่วยคุณทำโปรเจกต์นี้ไม่ใช่เหรอ
ฉัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเขาไปไหน
ไม่เป็นไร คุณทำงานต่อเถอะ
ค่ะ อืม เสร็จสักที กลับบ้านดีกว่า
ทำงานได้ไม่เร็วนี่ เรียบร้อยดี เสร็จกู นี่ครับ
คุณทำงานนี้คนเดียวจริงเหรอ
ใช่ครับ งานเนี้ย ผมทำคนเดียว แล้วก็เสร็จจนดึกดื่นเลยนะครับ
แต่ผมบอกให้คุณออยช่วยคุณทำไม่ใช่เหรอ
คุณออยเหรอครับ คุณออยเขาออกงานตั้งแต่เย็นแล้วนะครับ เห็นเขาบอกว่า แฟนของเขา จะมารับไปกินข้าว ผมเองก็ไม่อยากขัดใจครับ ก็เลยปล่อยให้เธอไป
อย่างนี้นี่เอง
งานของผม เรียบร้อยดีใช่ไหมครับคุณชาติ
งานออกมาดีมาก แต่ ผมขอไล่คุณออก
ทำไมล่ะครับ
งานชิ้นนี้ใครเป็นคนทำ คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะ
คุณชาติคะ นี่เอกสารที่คุณชาติต้องการค่ะ
นี่คุณกล้าหักหลังผมเหรอ
เปล่านะคะ
คุณชาติครับ คุณชาติอย่าไปฟังคนนอกอย่างมันนะครับ นางคนเนี้ยมันไว้ใจไม่ได้
ผมไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละ ผมเชื่อ ในสิ่งที่ตาของผมเห็น ผมไม่คิดเลยนะ ว่าบริษัท จะมีคนอย่างคุณอยู่ คุณนี่มันแย่จริงนะ อ้างว่าเป็นญาติของผม และไล่เอาเปรียบพนักงานไปทั่ว
คุณชาติครับ ยังไงซะเราก็เป็นญาติกันนะครับ ให้โอกาสผมแค่ตัวอีกสักครั้งได้ไหมครับ
ญาติ ญาติเหรอ ไหน ผมจะบอกอะไรคุณรู้ไว้นะ คำว่าธุรกิจ ไม่มีคำว่าญาติ ถ้าคุณทำงานได้ไม่ดี ผมอาจจะให้โอกาสคุณ แต่นี่ คุณทำให้ผมเสื่อมเสีย ผมจะไม่เก็บคุณไว้อีก คุณออกไปจากบริษัทผมซะ ไปสิ